24 ปีที่ผ่านมาไม่ได้สอนหรอ กรรชัยฟาดแรงใส่กะละแมไม่ไว้หน้าเลยละค่ะโดยวันที่ 11 กุมภาพันธ์ทางด้านของกะละแมพัชรศรีเบญจมาศเผยในรายการโหนกระแสที่หนุ่มกรรชัยถึงกรณีเรื่องอาหารเสริมและขอยุติบทบาทพิธีกรในการทำปัจจุบันทั้งหมดละค่ะเพื่อรับผิดชอบต่อหน้าที่เจ้าตัวเองก็บอกว่าวันนี้ตั้งใจมาขอโทษสังคมเนี่ยออกมายอมรับต่อสื่อและพิธีกรต่อ 24 ปีไม่ได้รู้ในเรื่องกฎหมายเป็นการทำพลาดประมาทเลินเล่อไม่รอบคอบในการนำเสนอข้อมูลในการรีวิว นอกจากนี้กระแมยังเผยว่าเข้าวงการอาหารเพราะเป็นคนรักสุขภาพพยายามคิดค้นทุกอย่างที่จะทำให้ร่างกายส่วนที่บกพร่องเนี่ยได้รับการแก้ไขเป็นความฝันที่สนใจมาตลอดเพราะว่าเคยแย่มาตั้งแต่หัวจรดเท้าขอน้อมรับในทุกความผิดที่ได้ทำลงไปเป็นพิธีกรมามากกว่า 20 ปีแต่เพิ่งเริ่มเข้าสู่วงการได้ปีกว่าไม่ได้รู้กฎหมายทั้งหมดเพราะว่ารายละเอียดเยอะมากเวลาคนที่มารีวิวอาหารว่าเขาบอกว่าดีอันนี้หายพอแม่เขาดีขึ้นเราคนทำก็ตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ก็ดีใจแล้วก็ไปไลฟ์คือไม่รู้ว่าอันนี้เขาพูดไม่ได้หรือว่ายังไงวันนี้คือยอมรับโดยดุษฎีว่าผิดประมาทรู้ว่าพลาดอะไรไปและจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วผิดครั้งหนึ่งจะไม่ผิดซ้ำสองอีกก็เป็นบทเรียนของหนูนะความผิดเกิดจากตัวหนูเองหนูโฆษณาเองพูดเองอ่านรีวิวเองดังนั้นความผิดก็คือหนูไม่ใช่บริษัทหรือว่าผลิตภัณฑ์คนนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์ก็มีเพียงแค่กระแมคนเดียวไม่ต้องไปโทษใครมันก็คืออีตัวหนูนี่แหละตัวหนูนี่แหละค่ะต้องรับผิดโดยอธิบายว่าคนที่กินผลิตภัณฑ์เป็นผู้ส่งข้อมูลมาให้แต่ตนไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวกับโรงพยาบาลว่าจริงหรือไม่เพราะว่ามีผู้ใช้ส่งเข้ามาจำนวนมากแต่ยืนยันว่าไม่เคยพูดว่ารักษาหายแค่พูดว่าค่าลดลงไม่ได้ต้องการสื่อสารว่ากินผลิตภัณฑ์ของตนแล้วจะรักษาได้ยอมรับว่าทำบริษัทมาปีกว่าบ้าคลั่งมากทำทุกอย่างต้องเลี้ยงพนักงานบริษัทหนูไม่มีที่ปรึกษากฎหมายพอมีเรื่องนี้จะพลาดอีกไม่ได้แม่ผิดประมาทไม่รอบคอบพลั้งเผลอเป็นบทเรียนสำคัญและจะไม่ทำซ้ำครั้งที่2อีกงานนี้จะเป็นยังไงต่อไปคงต้องรอติดตามกันละค่ะ